I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the
ครับ เพื่อนๆวันนี้นะฮะเดี๋ยวไปสนุกกันนะครับผมเอา FORD RANGER Wildtrak ตัวเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตรนะครับเกียร์ออโต้ หก สปีดนะฮะมาทดลองใช้งานนะครับแต่สิ่งที่อยากจะนำเสนอในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายของระบบนำทางตัวใหม่นะฮะ Smart Navi ใน FORD RANGER ตัว model year ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับพร้อมทั้งมาลองใช้งานนะฮะระบบสั่งงานด้วยเสียงนะฮะ SYNC สาม นะครับว่าจะทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นอย่างไรนะฮะบางคนซื้อไปยังไม่เคยลองใช้เลยนะครับวันนี้สนุกแน่นอนไม่อยากให้ พลาดไปกันครับ
It's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep 'em going till your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory, 'cause now I'm living good.
วันนี้นะฮะ รถทดสอบของเรานะครับเป็น FORD RANGER เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับตัวนี้แรงบิดมหาศาลนะครับสำหรับดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตรนะครับ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะฮะ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับเรียกได้ว่าเหลือๆเลยนะครับกับการใช้งานและตัวนี้เป็นชุดแต่ง Wildtrak ด้วยนะครับ รถขับสองยกสูงแบบนี้นะครับเหมาะมากๆกับเมืองไทยนี่ดูการใช้งานการ control รถนะครับ พวงมาลัยนะฮะเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของ FORD RANGER นะครับพวงมาลัยไฟฟ้า e-Pass นะครับน้ำหนักเบาที่ความเร็วต่ำนะครับแล้วก็หน่วงน้ำหนักขึ้นมานะฮะที่ความเร็วสูงนะครับ รถบอดี้ขนาดนี้นะฮะแต่พวงมาลัยนี่ควงมือเดียวได้เลยนะครับน้ำหนักนี่แบบ เบามากๆผู้หญิงก็ขับได้นะฮะ
I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah.
รายละเอียดนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยบอกเนี่ยเลือกได้ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับตัวหนังสือใหญ่นะครับแล้วก็การสะท้อนแสงเนี่ยไม่มีเลยนะฮะดูได้ชัดจากทุกมุมทั้งมุมคนขับและก็มุมของผู้โดยสารนะครับ รายละเอียดของป้ายบอกเส้นทางบนทางด่วนก็ดูง่ายนะฮะจำลองนะครับป้ายบอกทางเนี่ยเหมือน ของทางด่วนเลยนะครับป้ายสีเขียวตัวหนังสือสีขาวนะฮะนี่ฮะคือความฉลาดของระบบนำทางใน Ford Ranger นะครับมีป้ายบอกความเร็วนะฮะนี่ครับความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็บอกด้วยว่าความเร็วที่รถคันนี้ใช้อยู่ใช้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผ่าน ระบบ จี พี เอส นะฮะดาวเทียม ตอนนี้การแสดงผลเป็นสามมิตินะฮะนี่ขึ้นว่า ทรี ดี นะครับ สามมิติอย่างไรนะครับก็คือตัวนี้ครับเห็นไหมครับดูง่ายๆเงา นะฮะแสดงให้เห็นว่าตัวนี้คือทางด่วนเป็นโทเวย์เป็นทางยกระดับมีเงาอยู่ถ้าผมถ่างมันถ่างหุบเหมือนสมาร์ทโฟนเลยเส้นดำๆเนี่ยคือเงานะฮะแสดงให้เห็นว่าถนนเนี่ยยกลอยอยู่แต่ถ้าผมเลือกเป็นสองมิติ เห็นไหมครับว่าเงาหายไปแล้วจะมีแต่รถเราเป็นลูกศรสีฟ้าเนี่ยวิ่งนะฮะ นี่อันนี้คือ สองมิติแล้วก็ตามทิศทางของ ทิศของเข็มทิศด้วย ผมเลือกเป็นสามมิตินะครับก็จะดูสวยกว่า นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสามมิติไม่ใช่สามมิติแค่ถนน สามมิติไปจนถึงนะฮะอาคารตึกสูงนะครับ ตึกสำคัญสำคัญนะฮะทำให้เรารู้ว่า บางทีเรามาถึงจุดเนี่ย เราอยู่ทิศไหนเราสามารถดูจากตึกได้ว่าเราคุ้นกับหน้าตาตึกแบบนี้เราก็จะรู้เลยว่าเราถึงแล้วนะฮะตึกบางตึกมีเอกลักษณ์นะฮะตึกบางที่นะครับอาคารบางที่มีลานจอดฮอตึกใบหยกหน้าตาเป็นอย่างไรเรารู้อยู่แล้วแบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็ดูเป็นแบบสามมิตินะฮะ ข้อดีของการที่แผนที่นำทางนะครับแสดงผลเป็นสามมิติก็คือ ทำให้รู้ว่า ทางลาดนะครับทางขึ้นต่างๆเนี่ยในศัพท์ในการทำแผนที่ก็เรียกว่าทางลาดใช่ไหมครับ รู้ว่าทางลาดเนี่ยเริ่มที่ตรงไหนสูงขนาดไหนนะครับเพราะเงาเนี่ยมันจะ จำลองจากขนาดของจริงนะครับ จะรู้ว่าโทเวชิ้นเนี่ยถูกต้องไหมนะฮะตำแหน่งที่เราอยู่นะครับระดับความสูงเป็นอย่างไรนะครับนี่คือข้อดีของการใช้แผนที่นะฮะที่มีการแสดงผลเป็นแบบสามมิติจะเห็นยิ่งเงาใช่ไหมฮะยิ่งเงาดำมากเท่าไหร่อย่างตรงนี้นะครับก็คือความสูงนะฮะ ความสูงของตัวทางยกระดับเนี่ยสูงมากเท่านั้นนะครับ ดูง่ายสบายตา นี่ฮะตึกนี่ตึก นี่แล้วก็มี บอกชื่อตึกด้วยอาคารมโนรมนี่ตึกเป็นสามมิติมีเทสโก้โลตัสอยู่ข้างๆพวกห้างค้าปลีกเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะฮะแต่ตึกที่เป็นอาคารสำคัญสำคัญนะฮะอาคารที่เป็นออฟฟิศให้เช่าในเมืองจะเห็นว่า เขาจะมีการจำลองหน้าตาของตึก นะฮะ บอก สถานีบริการเชื้อเพลิงนะครับปั๊มน้ำมันก็จะบอกเลยว่าเป็นเชลเป็นเอสโซเป็นปตทนะครับมีสัญลักษณ์ละเอียดมากๆนะครับบางคนก็ ติดใช่ไหมฮะว่าจะต้องเติมน้ำมันตัวนั้นตัวนี้นะฮะ speed limit เขาให้อยู่ที่หกสิบ พอผมขับอยู่ที่หกสิบสี่นะครับที่เป็นตัวหนังสือวงกลมเนี่ยไม่ใช่ว่าอย่าขับช้ากว่าหกสิบนะนี่คือ speed limit เพราะเราอยู่ในเมืองผมขับหกสิบเอ็ดผมยกอ่าอยู่หกสิบถ้าผมขับเกินกว่านิดนึงมันก็จะขึ้นมาเป็นสีแดงอีกตรงนี้แปดสิบตรงนี้เขาให้เร็วเร็วหน่อยเพราะว่ารถจะติด ถ้าเราขับเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับก็ก็จะขึ้นเป็นตัวสีแดง ตรงนี้ให้ใช้ความเร็ว ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง พอเข้ามาใกล้ในเมืองเป็นไงครับ ออฟฟิศเริ่มหนาแน่นอาคารเริ่มขึ้นมาแล้ว นะฮะเป็นแบบสามมิตินะ
Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good
นะตอนนี้แดดเริ่มอุ่นขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาลองใช้งาน Sync สามกันนะครับในการ สั่งงานด้วยเสียงนะครับสั่งงานอะไรได้มั่งอุณหภูมิภายในรถนะครับ โทรศัพท์นะฮะเพื่อเมื่อท่านเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับการเลือกเพลงนะฮะการอ่าน Message นะครับการโทรออกพวกนี้นะครับ นี่ฮะสวิตช์จะอยู่ตรงนี้เป็นรูป ปากคนเนี่ยอ้าปากนะฮะกดหนึ่งทีระบบ ในส่วนของ Sync สามนะฮะที่เป็น Voice Command ก็จะทำงานนะครับตอนนี้อุณหภูมิรถ นะฮะผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบหกจุดห้า นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมกดสวิตช์ตัวนี้หนึ่งที
Please say a command.
Temperature twenty-five
Did you say twenty-five degrees?
Yes
Setting temperature to twenty-five degrees.
นะฮะก็เป็น ระบบสั่งงานด้วยเสียงนะฮะในส่วนของปรับอุณหภูมินะครับตัวนี้ก็จะทำงานเป็นอัตโนมัติด้วยนะฮะ นี่ไงอย่างที่ผมบอก ออฟฟิศต่างๆนะครับ มีบอกปั๊มน้ำมันนะฮะ ซอกซอยต่างๆนะครับดูอาคารข้างหน้าหน้าตาเหมือนไหม แสดงผลนะครับเป็นสามมิติตัวนี้ก็คืออาคารซ้ายมือตรงนี้นะครับ นี่ บางตึกก็คือได้เชฟ นะฮะลงเป็นเชฟว่าความสูงประมาณนี้เทียบกับตึกข้างๆแต่ไม่ได้มีสีสันนะครับน่าจะอยู่ที่ในเรื่องของ ความยินยอมกับเจ้าของตึกนะครับที่ ให้ข้อมูลนะฮะถ้าเขาต้องการอยากให้นักท่องเที่ยวนักเดินทางนะครับหรือนักธุรกิจเนี่ยเห็นมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีแต่บางที่เขาก็ ไม่ได้เห็นความสำคัญเขาก็ไม่ได้จะให้สีสันต่างๆมาขนาดนี้ นะครับรายละเอียดของตึกนะฮะเป๊ะมากๆ ทำอะไรได้อีกนะครับ ในส่วนของ Sync สาม นะฮะ ก็เป็นในเรื่องของการโทรเข้าโทรออกนะครับ อ่าน message นะฮะ เดี๋ยวน่าจะได้ใช้งานกัน อ่า นี่ครับ มีข้อความเข้ามานะครับ นะฮะ เราสามารถกดนะฮะ ให้รถอ่านให้ฟังได้เลยนะครับ ในส่วนของ Sync สาม ที่หน้าจอ แต่ถ้าเราไม่สะดวกนะครับ เราก็สั่งการนะฮะ เวลาเราขับรถอยู่ที่ความเร็วนะครับ ไม่อยากจะละมือกดเข้าไป
Please say a command.
Read message
Message one. See you at one P M
นะครับ ก็นัดว่าเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายโมง แต่ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าบ่ายโมง แต่ที่ไหน เดี๋ยวลองโทรหาน้องเขา
Please say a command.
Call Golf
Call Guile. Is that right?
Yes.
Calling Golf on other.
สวัสดีครับพี่เมน
อ่ากอล์ฟเมื่อกี้พี่เห็น message ของเรานะฮะ ที่นัดกันตอนบ่ายโมงนี่ เดี๋ยวเจอกันที่ไหนอ่ะ
เจอที่เดิมครับพี่ปั๊มปตทที่อเมซอนครับผม
อ๋อ ที่ร้าน Amazon นะ อ่าได้เลยได้เลย
ครับผม
thank you น้อง เดี๋ยวเจอกันรีบมานะ
ครับพี่เมนได้เลยครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะ ก็คือใช้ในส่วนของสวิตช์ตัวนี้นะฮะ สั่งให้โทรเข้าโทรออกได้เลยนะครับ แต่เราก็บันทึกนะฮะหมายเลขโทรศัพท์ของเพื่อนเราไว้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ การออกเสียงต่างๆก็ไม่ยาก call golf นะฮะ หรือจะตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ก็ temperature ยี่สิบห้า อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อย่างเราฟังวิทยุอยู่นะครับ
His goals and his agenda for the American people.
เนี่ย วิทยุนะครับ เราจะเปลี่ยนคลื่นใช่ไหมฮะ
North Korea has confirmed that it successfully launched a second intercontinental.
เราก็ใช้ตัวซิงค์ทำงานได้เช่นกัน
Please say a command.
เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า
Tuning to F M ninety-five point five.
Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets
เขาก็จะเปลี่ยนคลื่นให้เรานะครับ จากเมื่อกี้ฟังอยู่นะฮะ หนึ่งศูนย์เจ็ด มาเนี่ยฮะ เก้าสิบห้าจุดห้า นะฮะ ก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะฮะ สะดวกสบายนะครับ ในขณะที่เราไม่ต้องปรับมาในหน้าควบคุมวิทยุใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่หน้าของระ ระบบนำทาง เราก็สั่งงานเขาได้เลยนะครับ
Oh, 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 oh.
I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And
ระบบกันสะเทือนของ Ford Ranger นะฮะเป็นจุดเด่นนะครับที่ทำให้เป็นรถกระบะนะฮะที่วิ่งบนท้องถนนนะครับแล้วก็รถ standard จากโรงงานเนี่ยเรียกได้ว่า firm ที่สุดนะฮะในบรรดารถกระบะด้วยกันนะฮะกระบะแบบหนึ่งตันแบบนี้นะครับช่วงล่างเขาเด่นมากๆแต่ลมยางนะฮะที่ Ford Ranger แนะนำนะครับตามแท็กข้างรถเนี่ยจะเติมเยอะสักหน่อยนะฮะ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด แล้วแต่ขนาดของล้อนะครับให้เติมตามนั้นนะฮะผมเติมลมยางมาที่ สามสิบห้า นะครับก็ได้ทั้งในเรื่องของความนุ่มนวลความ firm ก็ยังคงอยู่นะฮะตามคำแนะนำข้างรถเลยนะฮะถ้ามีน้ำหนักบรรทุกก็เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น สามสิบแปด นะฮะเติมตามเนี่ยจะดีที่สุดเพราะว่าเจ้าของแบรนด์นะฮะเขารู้ในเรื่องของการกระจายน้ำหนักของรถเขาดีที่สุดนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับแฟนๆ Ford Ranger นะฮะมีฟีเจอร์ออปชั่นใหม่ๆแบบนี้นะครับอย่ากลัวที่จะใช้นะฮะ และสำหรับคนที่มีคำถามเยอะมากนะฮะว่า Ford Ranger เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรดีเซลเทอร์โบนะฮะเป็นอย่างไรนะครับผมลองใช้งานแล้ววันนี้นะครับแรงบิดมหาศาล สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับที่รอบต่ำนะฮะอยากจะเร่งแซงนะครับโอ้สบายทันใจนะฮะอยากจะลากจูงก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วก็การทำงานของเกียร์ออโต้หก สปีดลูกนี้นะครับตัดต่อกำลังนะครับได้อย่าง smooth นะฮะเวลาเรา take คันเร่งลงไปอยากจะเรียกกำลังนะครับสมองกลเกียร์ก็ฉลาดนะครับที่จะเลือกเกียร์ให้เหมาะกับความต้องการใช้งานในขณะนั้นนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ Ford Ranger ก็เป็นรถที่ดีมากๆอีกโมเดลหนึ่งนะครับที่ผมภูมิใจนำเสนอนะครับ หวังว่านะฮะจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะฮะแล้วก็ฝากแฟนเพจของ DriveAutoblog ไว้ด้วยอย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะครับเพราะว่าที่แฟนเพจของ DriveAutoblog เนี่ยที่ Facebook นะครับสนุกมากๆมีข่าวสารนะฮะไม่ให้ทุกท่านตกข่าวนะครับแล้วก็อัปเดตนะฮะเรื่องราวในแวดวงยานยนต์และการเดินทางการจราจรนะครับมี Facebook Live นะฮะที่ให้ผมเนี่ยพูดคุยตอบคำถามสดๆด้วยสนุกมากๆนะฮะมีของแจกมากมายนะฮะไปกดไลค์กันไว้นะฮะวันนี้ผมมินจาก DriveAutoblog ต้องลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep 'em going.